เด็ดจังนะแม่ อ๋อ ป้า ผักบาดปลูกนี่งามด้าวนี่เนาะ โอเค สบายดีก่อนลูก สบายดี งามก่อน สบายดี โอ้ หมากสาลีตู้นี่คือบ่งามแท้ตู้นี่
มันบ่มีปุ๋ยใส่เนาะ
นำเพื่อนเฮาน่ะคือบ่เอามาใส่ ถุงหนึ่งนำเพื่อนน่ะ เอามาใส่โลด มาเร่งโลด บ่มันยังน้อยสินะ เดี๋ยวซื้อมาให้
บอกให้ประตูซื้อมาวานนี่ แปลงรถมาได้ รถยุบแล้ว แปลงรถ
ได้เฮ้ย ทางประเทศเนาะ
ปลูกเอามึงแน่ เฮากลัวไปจิ้มแข้ว
ที่โพด
ผักหอมเฮือนเฮาล่ะงามงาม หอมเฮือนเฮาน่ะ
หอมเฮือนจ่อยพุ่นงาม
จนออกดอก จนสิออกดอกได้งามเนี่ย เออ เฮาหว่านแต่เกี่ยวข้าวพุ่นเด้ เฮาหว่านแต่เกี่ยวข้าวพุ่น
หว่านแต่เกี่ยวข้าวของจริงเด้ ปลูกแคมฮ่องดูใส่น้ำบ่ฮอด
เออ
คำบักอามบ่ฮดให้กะบ่ได้ฮดเขา เดี๋ยวไปควยหอยขี้บางหันรถน่ะ เพลงหากะไข่แน่ มันอร่อยได้มีอร่อยอีก
ของเฮามาปลูก เอาของอีแม่มาปลูก เฮาลอกกินเบิดผักบัวหน่อยนะ ยังจ่งไว้แต่ผักบัวเลย
เสียงดัง
กำลังซ้ำนี่แหละแม่ นานหนึ่งก็ซ้ำนี่แหละ ผักหอมนะ ซ้ำนี่แหละ อีกแล้ว
เด็ดเอาเนาะ
ผักกาดใหญ่บ่แม่นี่นะแม่
ผักกาดใหญ่ บงเนี่ย
ผักกาดใหญ่บ่
เออ ได้ก็เอา
ว้า
บ่ได้ก็มาเอาเนาะปะ
มันสิเอามาใส่แก้วนี่
ใส่แก้ว
เฮ็ดให้มันงามใส่ขี้ฝุ่นเด้อ
ลุกขึ้นออกละ ผักถ้าปลูกธรรมชาติแล้ว มันเลยอันนั้น
ได้อยู่เนาะ
คาดว่าแล้วมันลงมันปลูกอยู่เนาะนี่นะ
เออ เออ เออ
ผักบัวสามนานเต็มกับปลูกเขา ยาวแล้วเขาเอ้ย
แอ่งพอตู้เลย
ขึ้นแต่ที่มาฮอดที่แล้ว ทำชั่วนี่สองนานนี่
บ้านตู้เลย มีตู้เลยก้มมากระเสกแล้ววะ
สามนาน เทียมนานเนาะ ผักหอมนานเนาะ ผักกาดหอมนาน
ฮะ แม่นบ่ เออ เจ้ากะจักเนาะ เจ้ากะเนาะ ฮะ ผักกาด ผักกาดตด ตด คืนทุยทุย
ตด ผักบัวอันนี้เลยน้อยนี่เลย
นี่ผักบัวนี่
บัวน้อยมันสุด
โดยมาบอกปลาลุงอยู่อันนี้ผักเทียมอันนี้มาบอกปลาลุงแน่นี่
โอ้ย
โดย ผักเทียม ผักบัว
งานว่า
นั่นกับผักบัวน้อย
บัวน้อยแม่ปูตู้ปลูกไม้
อย่ายิกมันดูละ
มันเหี่ยวมันบัวหัวเหี่ยว
ผักบัวน้อย
บัวน้อย บัวบ่ใหญ่
ผักหอมลูก อันนั้นหมักสลีนะไปบอกปลาลุงอยู่นู่นพูดพูดพูด พูดนะพูดนะพูดนะ หมักดีเหรอ ต้นหมักดีเหรอ นี่นะอันนี้นะแม่ตึ๊บช่อมนะ
ผักบัวใหญ่นี่นะแม่ตัดมาให้นี่เนี่ย
ตอนนี้คือทีตึ๊บตึ๊บ
ผักบัวสาวสีมันค่ำมัน
มาเอาแล้วมีกินกะเบิ่งแม่แม่น่าจะได้ขายได้อย่างแน่แล้วปลูกเอาหัวผุนขายนะ
แม่บัวให้กูได้
เขาจะได้
กูก็ไม่ได้ขายเลยกูกะ
ขายยังทุนขั้นจะวัดที่เราเดี๋ยวนี้อะไร
ไปหน้าเที่ยววางหันไปวางหัน
แม่ตัดแล้วให้
เที่ยวนี่เที่ยวบุญมานี่
อ๋อ
ผักบัวแบงลูกคนปลูกเนาะเจ็ดนานบ้านนานบักยาวยาวคืออันคือบักกะลี่ตัวนี้
เออ เออ
คนจ่อยให้นั้น
มันยังดอกนะหมักลี่ค่ะบอกป้าลุงแน่
มา
หมักลี่ค่ะ
หลายที่ป้ามันหลายเลย บัวมันโอ้แต่เกี่ยวไว้เกี่ยวอยู่ในมันใหม่เลย เกี่ยวจนพักกันแล้ว เกี่ยวจนมันแห้งจนมันกระแดงจนห้ำได้คุณเหนียวนิดคุณ
เดี๋ยวน้ำมันนะ
เฮ้อ
เกี่ยวน้ำมันลงเลยก็เอาแป้ง
หมักขี้หินบ่ นี่บ่
ตำที่เกี่ยวได้เหรอ
โอ้นับมึงอยู่มีสักอันนี่มีสักอันนี่
ขึ้นไป มันเป็นถึงเป็นยังไง ตัวไม่ได้ ที่กลางเนี่ย ปลูกเลย
ปลูกหลังมุ้งมัน
บ่หวาน
ย่านมันหวาน
หวานไหนปะ
หวาน
โตมันมีสองสายพันธุ์โตพันธุ์เขียวกับพันธุ์หนึ่งแด่ๆนะ
เออพันเละๆน่ะได้นะ
มีพันธุ์เขียวพร้อม
ของห้องหมากอย่างก็หมากแค่แต่ลูกบ่แม่
มา
กับเสาวรส
สับปะรด สับปะรด
นี่ล่ะยอดเอา
พอแล้วนี่ก็ได้ เอาลายกินหมด โอ้ไผเดินแม่งอะเริ่มใบใหญ่แล้วนี่
ไปลูกอะ
<laughs> เมื่อบ่นี่เมื่อบ่
ไผละวะ
เมื่อบ่ดังบ่
ไผละวะลูกไผได้ลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาตู้ไผ
ให้ตู้ขายก่อนเถอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนุ่มไปรถมีไว้ดีมัน
ดอกแค่ก็ช่วงหนึ่งหันหลายหลายตู้แล้วบักถิ่ม ช่วงหนึ่ง
มันสูงแนว แต่มันต่ำๆนั่นค่ะ
แล้วว่าไปไล่งูอะเฮ้ย
ใช้นั่นเบาไปใช้นั่นตอนแรกกัดสิมาแล้วเตี้ย
ไอ้บ้า ห่านอย่ากดไม่ลูกอีโมดนะ
ติดเนาะ
ติดและช่วงเกี่ยวข่าวมีแต่ผู้ตู้กับไม่ตู้หาเขาเด้ น่ะแล้วว่าแล้วเลี้ยงงัวทึกเอาค่ะ
นั่นน่ะมาดอก
งัวทึกไงครับ
ติดนะบ่าวตินะ
อย่ากด
ติดแล้ว เห็นก็ห้อง
เอานะ มาหาเบิ่งไก่น้ำลาน เออ
มานะแม่บ้าไปไล่งวยลูก
มือแรงก่อนเฮาสิมาเออได้อยู่ตัวนึงตุ้ย เมื่อเขาก็ไม่ได้อยากได้หลายได้ตัวเดียวแหละ เมื่อผูกแขนลานผูกทับลาน ไก่เขามันตายว่างดำหน้าหัน ไก่เขาไม่ได้หน่อยได้หาว่าพิษคุณ โอ้อยู่ก็ตายเอาตายเอาเลยมันเหงา เขาขังมือที่มือซ้ายลูกอ่ะ
บ้าต้อยให้ก็วามหุ่ง เอาหมากหน่อยนึง
หมากน้อยบ่
เออเอาเมื่อตำกิน
ถึงบ่
บ่ถึงนักติ มาหุ่ง
บ้าสิขึ้นหนาวด้วย
โอ้พี่จะไปขึ้นมึงแน่น้ำนะ เอาไปแช่ต้อยเอานี่ เอาหมากน้อยฮะทั้งเทิงฮะ อู้หูกบจักว่านี่ นะ อย่าจกไว้ลูกอย่าจกไว้งูนะฮะ เอาต้อยมันหุ้งครับ เมื่อเวียนตำ ฮึบอย่ามาไปลูกอย่ามามาอย่ามาพี่ ตุยเรียบร้อยเออโอเคขอบใจ เบิ่งเอาใหญ่กบมึงดูนี่บ่าวจะบ่ฮู้กบจักบ่าวนี่บ่ งามแท้
กับปูนี่แหล้ว
เรียนฮู้กบจักบ่าวนี่ค่ะ อย่าจ้าไปลูกยางมันกัดมือเลย ยันยางมันกัดมือลูก เพิ่มได้เนาะ
หมามันชุกก็มีนี่บ่ล่ะ
บ่เอา
ข้างนี่นะ
บ่เอามันกินบ่เบิด ตำลำเทื่อนี่ บ่งวยลูกงวยมีจะบ่นะ ใส่กระตารถ อย่าแล่นใส่มันมันสิชนเจ้าฮะ ชนนะฮะ
ได้งัวเด้อ น่าว่าสิได้ก็บ่ได้รอมื้อนั้นมื้อนี้อยู่
ตัวนี้บ่ งัวบาดบ่นี่นะ บาดบาดบาดมันชน <laughs> เต้นนั้นมึงบ่
อ๋อเต้นให้มันเบิ่งเจ้
ชิงนำเต้นตามน่ะ
บ่
บ่ญาติว่ามันเต้นตามนะ
ฮะ เฮ้ย
เบิ่งใช้กุญแจนะ รถเปิดเบี้ยนแต่หึงนะฮะแบตเบิดเมื่อบ่ได้ครับ
เออ อ่า
ง่วงวะลมดมมันแน่ลมแน่
พึ่งบ่
เออให้ชาวมุกกันตามได้
ภาคคนไปช่วยเอา
หุ้ยเบื่อเท่าก็มีอยู่ บ่ได้กินอยู่
บัวน้อยเลยเนาะ
เฮาอยากได้ มือใหม่ก่อนสิออกมาก็เอาเมื่อคำส่ง แต่ผักกะหล่ำ
โอ้ขันแล้วว่าเขาสิมาเอาเวลา
พึ่งทางนี้
เอาน้อย
บาดบาดอย่าชอมันนะลูกมันชนเจ้านะอย่า อุ้ยเจ้าจะไปแล่น้ำมันน่ะนะ
แหงแล้วว่ะ
มาปล่อยมาในไก่เด้อนะ ปล่อยไก่มาเลย
ขี่บ่ งัวแหได้งัวตู
แห่ปะ
ฮะ
อย่าไปใกล้แล้วขนเกี้ยงใช่มึงเนี่ย
จะได้ลูกแล้ว
โอ้บ้าเต้นเต้นเต้นมันมึงอะบ้าบอกมันเอาตัวแม่เด้อสิหรอบอกลูกมันน่ะเอาตัวแม่สิหรอ
เอิ้นเอาเลย
เต้นมึงบ่ โอ้ล่มเนี่ยเนาะล่มเนี่ยเนาะ
ซีเลยซีเลย น้อยก็ซี
ผมตู้เกลือไก่แล้วผม ตู้เกลือไก่แล้ว มันสิชนบาดอะมันสิชนบาดอะฮะ
มันหู้อยู่แล้วงัวตัวนี้นะ
อ้า <laughs> บ่ขี้ลูกบ่ขี้เดี๋ยวสิตกค่ะ มันพาแลนนะ <laughs>
ฮะ อ่า ไอ้ขี่ยันเด้อ
ไผสิขี่เรื่อยแท้
ขี่งัว ขี่งัว สิพาแล่นหนักงัวบ่
มันพาแลนนะฮะ
พาแลนนะฮะ ญาติบ่หลามพาแลน
งัว แหงัวแห
ยันตก
อืม อ๋อผู้ เข้ามาเข้ามา
อ้าวไผสิเฮ็ดแนวนี้
จ้าบ่ได้
เอามันสิชนเพิ่นเหรอเอามันสิชนเพิ่นเหรอเอา
บ่ญาติ กล้าทำไม
เยอะกว่าเลย
เอาเอา เอา ขี่ตัวนั้นแล้วตัวนั้นยังเตะแล้วตัวใหญ่ๆค่ะ ยังย่านนะตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่เห็นแต่ตัวใหญ่ตัวนี้ดำถูเนี่ย นี่ดำถูเนี่ย
มีหมากกะลิงว่ามางัวน้อยมีหมากกะลิงติ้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 ง
แกะข่าวตีนะฮะ
ว้ายคนอยากใส่หมู
มีอันนี้ขอตีเพิ่น
เอาใส่ใส่วันนี้เออ
กระดุมส่งกันนี่จ้ะ
บ่
เอ็นนี่ได้ กระดุมเดียวก็ติดมันสูงนะ
มึงได้ว่ามันสิชนก้นหรือเปล่าเลยงัวนะ <laughs> มันชนก้นนะ
พี่
<laughs>
เก่ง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 
มันไปชนบาดแล้วบาดขี่ดังแล้วเนาะ <laughs> อย่าไปใกล้เริ่มโค้มหัวเลอะ
อยู่นะ
ไปอูขี่มะ อยากขี่บ่ ขี่มันก็ยากเนาะ มันบ่แหงบ่บ๊ายบายมันนี่ บ๊ายบาย
ต้องบายเรื่อยๆมันจึงฮู้หายหายหายมันสิชนเนาะ
เฮ้ยยังบ่ย่านอยู่
นั่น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 มันสิชนนะฮะ
ยังมายอมอยู่ดิ
<laughs> วาดมันบ่ยอมนะวาด
ต้นบาทนะ
มันบ่ให้ขี่ได้มันแห
หน่อยขี้ งัวใส่รองเท้า
มึงไหนว่ามันสิชนเจ้าแหละนะ
งัวใส่ตีนรองเท้า งัวขี้ไล่
มึงไหนว่าง่วมใส่ถุงเท้านะง่วมใส่ถุงเท้ามึงเนี่ย
ใส่ถุงเท้า
เห็นว่ามันใส่ถุงเท้านะ
หางกระชัย
เออ
แข้งกระชัย
โอ้หนาวได้ว่าเด้อนี่ก็หนาวเยอะ
ไปบอกป้าชักเนี่ยป้าก็ได้ตัว3-4 พัน <laughs> น่าว่าจะต้องตัวยี่ไร่นะจีเรา
ตัวได้
นี่นะ ไม่ได้บอกที่ไรเราสักที อ้าวก่อนจะมากินปีใหม่
โอ้เต้นบ่
ได้ ใกล้ๆนะเราบอกเราก่อนจะมากินเรา
อ่า
ที่บอกเรา
อันนี้จะพันนี่นะ
ลืมบอกแล้ว3-4 วันนะ3,000
3,000 บอกว่าแม่
เออเห็นได้สา
ตัว3,000บู๊แม่
โอ้ยสิตายจังว่าเบ้ครับ
ตัว 4,000ได้ไหม
<laughs> ตัว4,000
เบี้ย
มึงแน่มันชนแหละนะยังอยากขี่อยู่
4,000เขาก็ว่ามันแพงแน่เขาไปชื่อถึงว่ามาทำเขาก็ยังให้หาพันหนึ่งเนาะขึ้น
ง่วนได้ล่ะ
ว่าเอานางเอ้ยอีน่ะว่าทำมันใหญ่ได้
บอกว่าแม่
อ้าวเชื่อกูอยู่
คือใครถือแท้
เอาเขาไปชื่อนาง
ไปแล้วจะไปขี่คนเดียวแล้ว ขี่คนเดียวแล้วนะ
จักเท่าไรเขาให้ชีละปีกายนี่ให้5 ล้านปีนี้เราให้ชี กูว่าเอ้า
ยังรุบไปเมื่อหน้าติ
มึงดูไปเมื่อหน้า มาหอไม่อัน5,000อัน5 ล้านปีกายกูขายก็จักมีอยู่4
ย่านนะย่าน
ล้าน บ่ได้ขี่ลูกได้ขี่ด้าน
บาดบาดบาด
นะว่า
เริ่มเมื่อแล้ว
โอ้ยไปสิขี่นะ
อ้าวอยากขี่งัวบาดนี่
ใหญ่ก่อนกูให้ขี่ดอกให้ขี่อันกินหญ้าดอกคะน้า
ผู้ไปอ้อนผู้ตู้อ้อนผู้ตู้ไปอ้อนผู้ตู้ไป ผู้มีตัวหู้ว่างัวน่ะ
ตัวนั้นไปขี่ตัวนั้นเราว่าหู้จัก
ตัวเดียวเนี่ย นี่ตัวใด
อ้าวดู
ตัวเดียวนี่แหละ
คือสร้างเป็นแท้นี่นะ
ตัวนั้นจะหู้ยังจักตัวทักไงนะ
โอ้ยมีดอก ตัวเดียวนี่ รถมันคอก
ตึงแล้วตัวบ่มาเรื่อยตัวบ่มา เอาหญ้าให้มันเรื่อยๆจึงฮู้ อยากขี่งัวบาดนี้ได้ขี่บ่ยอมยาบาดนี้เอ้า
โอ้บ่นี่เนาะ
แบบนี้ก็เป็นอันนี้ว้าว
ใหญ่กว่าเนาะ
ไปเมื่อไปลูกไป เมื่อไปค่ำน่ะไป เริ่มเมื่อแล้ว
เมื่อเด้อคำเด้อเด้อ
หนาวแล้ว
เออเพิ่นสิอยู่นำงัวบ่อยู่นำงัวอีหมีบ่ นอนนำงัวอีหมีบ่ มันชนน่ะมันแม่ <laughs> ตีช่างแม่แม่ย่านงัว ปบแล้วกันปบแล้วกัน
คะแนนบ่ย่านดอกว่าดี
เออบอกพี่ตู้พี่ตู้พาหลานขี่แน่เชียว ว่าอยู่
ตู้กับญาติคือกัน ไปใช้ด้วยไปใช้โอ้ย
ว้า
ป้าช่วยนะ เงือป้าช่วยเอ้ยแต่แล้วมันชนได้ลูกนะไปใกล้ได้นะญาติได้แม่นะ
ผู้ไปบอกพี่ตู้ไว้ไป
บอกตู้ผูไว้ไอ้ตู้แล่นมาหัน ไอ้ตู้แล่นมาหันไอ้ตู้ย่าน
เจ้าช่างอย่าขี่แท้บ้านนะไป ลูกอีไนนี่
ลูกอีนายช่างอย่าขี่แท้จูนแต่เงินจอดเต็มจังนี่เบิ่งฮะอ้าวเงินเฮียได้ไปจักอันนี้อ้าวเงินจนเต็ม เงินจนเต็มแม่นี่นะ
มีแต่ใบโจร
เบิ่งเบิ่งไม่สิใจหาจักเดือน
มีแต่ใบจ้วย
อ้าวใช่สิมันจะว่าโป้งไปเลย
งัวปลาช่วยเว้ย งัวเอ้ย
เอ้ยนะ
งัวเอ้ยนะ งัวเอ้ยนะ
เอ้ยนะย่านนะ
เมื่อบ่ลูกเมื่อนะ
บ่ลูกบ่
อ้าวตะเวนมาแต่เช้าเลยบืนเด้อ
เด้อบืนเด้
กดลำเบิดก้นค่ะ
เลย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 
ดินข้าวเพิ่นว่า
อ้าวออกเลยตู้ออก
มาอยู่น้ำมีตู้แล้วเด้อ
ตู้เด้อ อยู่บ่อยู่บ่ล่ะ เรื่องพ่อบุญ เรื่องพ่อบุญนั่นแหละเลยเด้อ
รถตู้แหละตู้อย่างมานา
เออพ่อบุญ เศร้าได้พ่อบุญอื้อนะ
แล้วมาแค่นี้แล้ว
อื้อ ลมพัด
ฮะ
พกหยังก็เขาเอาเนี่ย
เกลือเป็ดในตู้เกลือเป็ด
อ๋อฉันกินครับ มันออกมาแต่คอกเลยเนาะ ถอกมันสิ
มันคายแล้วลูก
ถอกถอกถอกบ่นะอีหลาถอกลงถอกสิสิเออถอกลงเออ เก่ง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 
กี่ว่าสิมาให้เช้าอุ่นไปคุดกระปูเนาะว่ามีตู้บ่อยู่เลยบ่ไปหรอกตัวว่า ตอนแรกก่อนจึงออกไปเนาะว่า ให้คุ้มให้นอนนี่แหละก็บ่นอนเมื่อนี่ยันนอนโลดแม่เมื่อนี่บ่แห้งเมื่อนี่อยากนอน
นอนอยู่ดิ มาเซเว่นมาสั่น มาถึง
มา
แต่ว่าอยู่จักหน่อยก็มาแล้วเฮาว่าสิคุ้มให้เพิ่นนอนก่อนแล้วบ่นอน
ว่า
เฮ็ดได้ก็บ่นอนไปซะไปลุกๆๆว่า
หมาน้อย
ง่ายที่ง่าย
ฮะ
หมาน้อย
บ่อยากนอนเว้นบ่
อุ้ยมาน้อยอีกแล้ววาด เห็นแล้วบาดนี้ตายบาดนี้สิอยากมาหน้าหมาน้อยนี่ก็บ่แห้งบาดนี้
หมาน้อย
ได้จักโตแม่3โตบ่นี่
ตามโตมีโต
โตได้บ่ได้
โอ้ 3
แม่วัด
หลาย
โตมันสิยังแล้วมาผู้สาวบ่
บ่
อีดำเก้า
ไปถามเชื่อหมาเก่าแล้วไล่เท่านี้นะ
เออ เฮ้ยอุ้ยหมาน้อยไปแต่เพลงแน่นี่อย่าจับมันดิอย่าจับมันดิ บ่แม่บ่จับ
ดูจับมันบ่ จับมันดูแล้ว
แน่เซ็ตบาด
มาจับให้แน่
จับเอารถจับเอารถเบิ่งเบิ่งเบิ่งจับ
เอาประตูโต๊ะอู่นี่เนาะ
จับเอารถไป
หากก็เห็นติ
ตะกี้บ่เห็นได้
จี้บ่เห็นเพลงบาดนี้
จับเอารถจับเอารถ
จะอยู่ว่ามาได้บัดนี้
ทำแล้วมีมาเลยนะ มีดอก
มีดอกน้อย
ก็สิมื่นตาแล้วนะ
โอ้
เอา
เอาเอาเอา
เสืออยู่
แน่
หมาได้ลูกก็เสียเงินหมาตายก็เสียเงินอยู่ให้ช่วยเขา
ย่านบ่ ย่านบ่ ฮะ
ว่ากัน
ตั้งชื่อมันอยู่ว่าชื่อหยังว่านะชื่อหยังนะ
ย่าน
ชื่อมันอยู่หาบัดนี้
อุ้มอิ่มจ้ะนะ
นี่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 
อีอุ้มอิ่มอ่ะนะ
ไอ้เมียนเก่ากำลังสิมื่น
ตัวนี้งาม
อุ้มอิ่มค่ะ
ตัวนี้ก็งามอู้สองตัวนี้คือกันเลย
คือกันบ่ได้คือ
ลูกตูนยังนี่ มา
จักลูกบักหยัง
ตัวนี้มุนตัวนี้ตัวนี้บ่แล้วงามงามเลยขนมันสิออกสีขาว
น่ะ
งามมาวะ เอาไหม เอาวะเอาตัวไหน
เอาว่าดิ
เอาตัวไหนวะ
ไอ้ว่ามักตัวนั้นแน่มัก
อันนี้บ่
<laughs>
โอ้ย
อ้าวดีว่ะนะ
ก็สิมื่นตาแล้วนะ
ตืดตืดเลย
พอแห้งบาด
ตืดตืดตืดพอแห้งพอมาเลยกูเอาอยู่
สิเมื่อกับเมื่อยากอีกบาด สิเมื่อกับเมื่อบ่ได้อีกบาดนี่
แล้วก็เมื่อมาได้บาดนี้
ยังหนักกว่างัวอีกบาด
นักก็งัวบาดนี้ยังนักก็คุยจะขี้งัวบาดนี้
คนมักมาแต่เก้า
มันสิเหี่ยวใช่ปะแหละ
อันว่าเงี้ยวจ้ะนะ มันบ่เงี้ยว
ผู้หญิงบ่นะฮะผู้หญิงแน่เนาะ
อันบ่เงี้ยวผู้หญิง มาผู้หญิงวัดคือโต
บ่มีตัวผู้บ่
ฮึ
อ้าว
มีแต่ผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงบัด
วาดเอาว่ามือเลี้ยงอยู่เฮือนเฮาวะ
เอาบ่
เอาเด้อว่าเด้อ
เอาบ่นาง
บ่จ้ะ แต่หันปุยเข้ามานั่นก็ยังบุญบั่นวันอยู่
มาผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงบัด
บ่ไอ้ตูนเด้อบ่ง้อได้เฉาะเอาน้องมาเลี้ยงได้เฉาะเด้อ มันใหญ่จักหน่อยเอาหัวอาหารมาให้มันกินน่ะใหญ่ไวๆเลย
แม่นนะ
หัวอาหารนำเพื่อนน่ะ
หลาแพงมันบ่นางบ่
บักตูนกับบักโอกินเดี๋ยวนี้ขนเกลี้ยงเดือมมากเดี๋ยวนี้
เอ้าวานกูว่าบ่แม่นนะมันเบิ่งคักบ่แม่นเพิ่นตาล้อนเด้
จน
<laughs> ตาจือแม่นแล้วบัดนี้ว่า
คือนมมาเลยสิ
คือหนุ่มได้เป็นบ่าวได้
อ้าวมันก็นั่นน่ะขนมันเกลี้ยงนะมันกินน่ะขนมันหล่นหมดตอนนั้นน่ะ
ขนมันออกเบิดแล้วขนนั่นน่ะ ขนมันหล่นเบิด เกลี้ยงมันงาม
พอแล้วลูกไปเมื่อไป
ไปนั่งเฮียงข่อยว่านี่ว่าข่อยไปโม่บุญ
มื้ออื่นจะมาดินนะมื้ออื่นจะมาเด้อ
กอดคักกอดแน่แท้นี่นะ มัดสิครบเพิ่นน่ะเฮ้ย
มื้ออื่นจะมาดินไหม
จังได๋ปลาลุงมาคือวาสนาก็อุ้มหมาบ่ได้ค่ะ
คือจังมาเด้อ
วาสนาชอบซะ
วาสนามากม้าค่ะ
<laughs>
เอ้าดูเลยค่ะกับที่
เสร็จบาดนี้
แพงบ่แพงบ่
แพงมันว่าดูบ่
ย่านตื่นมาอยากมาอยู่บาดนี้ค่ะ
มาหามาหน่อยเด้อติ
มากันนี่
ฮะ มาบ่าวละ
มากันหือ
ว่าสิตั้งชื่อให้มันชื่อหยังนี่ อุ๋งอิงบ่
อุ้มอิ่มจ้ะ
ชื่ออะไร
น้องอุ้มอิ่มจ้ะ
บ่
เอาอยู่นะ
ชื่อหยังอะ
น้องอุ้มอิ่มจ้ะ
ฮะ บ่ ตอนนั้นอยากเข้าเฮือนป้าบัวก็อุ้มมาหน่อยสิละ
น้องอุ้มอิ่มจ้ะ
เฮ้ย
น้องอุ้มอิ่มได้ตัวนี้
สิเมื่อก็เมื่อบ่ได้บาดนี้
อยากวางไว้อยากจับอยากวางไว้อยากจับอยู่
เอ้ย เอาบาดนี้เอา
ที่เพิ่นบ่เห็นนะเนาะ
ตะกี้ว่าเห็นนะ
บ่ได้ล้างมือคักเด้อบ่ได้เด้อ
ล้างมือคักเลยลูกเด้อ บ่
มาไผนี่มาไผนี่นะ มาน้อยไผ
มาหน่อยว่า
เย้ตู้เอา มาน้อยตู้
น้องอุ้มบิมมาหน่อยพลาด ไม่
เออของบ้านกับของบ้าน
ว่าแม่นแม่นแม่นของวาดของวาดดอก
บ้านขอมตู้แล้วขอมตู้แล้ว
ตัวนั้นมันยังไม่ได้มักนะมันยังมักตัวนี้เนาะนางเนาะมันมักน้องอุ้มบิมมานางบ่น้องดอกแก้วมักว่าน้องดอกแก้วได้ตัวนั้นนะ
เออ ห่านพี่ตู้ตั้งชื่อกันบ่ได้
เอ้ยงามงาม
ชื่อยังชื่อยังอุ้มอิ่มบ่
น้องอุ้มบิม
ว่าติ อีตูบอันนี้นะอีตูบ
น้องดอกแก้ว น้องอุ้มบิมได้นี่มึงเนี่ยหูมันนะ หูมันอุ้มอุ้มอิ่มได้อุ้มได้ หูปกมันอยู่น่ะ
ว่าไปเริ่มเมื่อแล้วไปลูกปะคำนะปะ ใจสินอนน้ำมาบ่
เอาชินอน
มื้ออื่นจะมาดินใหม่เลยนะ
เอาชินอนไปตู้วะ นอนในตู้วะดูว่า
มื้ออื่นจะมาดินใหม่เด้อ
ตู้หอมยังก็ได้อยู่กับติดมานี่มาแล้ววะ
จริงว่าดิ
ใส่หูมันนะวะ
ใช่หูมันนะหูบิมนะ
ผมมาเนี่ย
เออหูมันบ่น่ะ
น้องหูบิม
ใส่ตามันน่ะ
ตามมานี่นะ
ใส่ปากมันน่ะ
ปากมานี่นะ
ใส่มือมันน่ะ
มือมาเนี่ย
เออ มาว่าวบ่ยักอันนี้นะ
มาวาดใช่ได้บ่
มาวาดบ่นี่
ว่าสิหอมแก้มมันก่อนเบิ่งก่อน
<laughs> วาดอย่าหลมมันได้ น้ำมันยังบ่อาบจะไปเฮ็ดมันได้
มันสิสกปรกอย่าง มาหาก็เกิด เดือน
มันบ่ได้กินไปทางที่
ให้ว่าเดือนหนึง
กินแต่จี้แม่มันนั่นแหละ กินจี้แม่เนี่ยน้องอิ่ม
มันทันได้กินข้าวแล้วเนาะ
อืม
เอามาไอ้สวยมาใส่น้ำเลยมัน เลี้ยงเอามันก็ นั่นอยู่ได้หมามันก็เอานมแล้วกิน
ใหญ่เติบบ่ของเรายังคือเก่าบ่
เนี่ย ช้ำกันเนี่ยมันเนาะ
ยังบ่คุโตบ่
อืม
เออ
ยังเบิด น้องอุ้มอิ่มเอ้ยสิบ่นอนนำวาดบ่สิดอก
ถูกแพงมันวะนะ
ผู้ที่มันไหายวะเด้ย
หื
ให้มันอยู่หน้ามีตู้แล้วสามโตมันจังอบอุ่น
มันให้หามันให้หาแม่มันได้ติ อีดำ ลูกอีดำ
อยู่หน้าพี่แล้วอย่างเมื่อ
เมื่อจ้ะ
อืม
แต่ปุ๋ยยังผู้เพิ่นบ่มักกันได้เขาอีดอนะ <laughs>
บ่เคยเฮากันจักเทื่อเมื่อน่ะเมื่อยามใดแล่น
อืม
เอ้าแม่เรามาเฮาอีเรานะ
ใช่
อืม
เฮาแบบว่าแล่นถ้าสิได้เขานะ
แท้ก็บ่ได้เมื่อเรื่อยดอกมันหัก
บัดแม่บิวมาบ่เคยเห็นว่าบ่เฮาได้
บ่เฮาเราติ
บ่เฮา
มื้อนะเออหมานี่ก็แปลกว่ะกับไอ้ทิศเพิ่นบ่มักนะ
ติ
กับบักแตกสามคนนะ
แต่ก็เก่งมันเอาดูติ คักบ่ล่ะบ่
มาไผมาไผนี่มาไผนี่
มาไผมาไผมาบ้าบ่คือมาไม่ตู้ มาน้องวาดบ่
ฮะ
บ้านนะ
มาน้องวาดนา
คนดำไปปื้อขึ้นเนาะ ผมไม่ต้องเนาะ
อันนี้หมาวาดบ่นี่นะ
มาวาด
หาเบิ่งแน่น่ะขนเที่ยงเฮาหา น้องคิดดอก
อืม อืมลูกมันแน่
น้องได้นี่สิดอก
อืม
อืมนี่มัน ทุน
มาพี่โอ้
โอ้
โอ้
โอ้แตก โอ้แตกโอ้แตก
กินหัวอาหารแล้วก็กินน้ำ
อืม
คนเพิ่นล้น
อืม
หาดยา อย่าเฮ็ด ปล่อยมือ มึงในว่ามาเฮ็ดแม่นะ <laughs>
อืม
ไปไปไปซะเนาะ พาวาสนาเมื่อก่อน
อีหลาบ่เมื่อบ่ลูกบ่
เมื่อง่ายแล้วบัดนี้นะ
มาไปเม่นมาอีหลาเมื่อเด้อบื้อจอยมาดินน้ำเด้ออ่ะสบายดีอ่ะอ่ะสบายดีอ่ะอ่ะสบายดีอ่ะสบายดี
อ่ะสบายดีก่อนลูกสบายดีก่อนฉันจะอุ้มมาสบายดีก่อน
งานสบายดีถ้ามีตู้พร้อมนี่ ไอ้